ว่าทำไมอ่ะเขาถึงไม่อาบน้ำให้ลูกเราเลยนะคะแม่ย่าบอกว่าไม่ได้นะคะไม่ได้ เพราะว่าคนที่นี่อ่ะคนที่นี่เขาถ้าจะอาบน้ำให้ลูกคือสะดือลูกต้องหลุดนะคะ ประมาณสิบวัน สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะพบกับเบลที่ช่องแม่บ้านอิหร่านอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เบลจะมาทำตามสัญญาที่บอกไว้นะคะ ว่าจะมาเล่าว่าคนอิหร่านนะคะเขามีวิธีการเลี้ยงลูกแบบไหนนะคะ เพราะว่าเบลก็เป็นคนไทยนะคะ ไม่เคยมีลูกที่เมืองไทยหรือว่าแต่งงานที่เมืองไทยเลยนะคะ พอแต่งงานก็ได้แต่งงานกับคนต่างชาติมาอยู่ที่อิหร่าน แล้วก็มีลูกที่อิหร่านเลยนะคะ ไม่ได้ไปหาหมอที่เมืองไทยนะคะ เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้รู้กันนะคะ เพราะว่าคนที่นี่เลี้ยงลูกไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนที่ไทยนะคะ เพราะว่าไปหาหมอเนี่ยก็แตกต่างกับที่เมืองไทยมาก เพราะว่าถามพี่สาวแล้วก็เล่าให้พี่สาวฟังว่าที่เมืองไทยอ่ะเขาไปหาหมอกันยังไง แล้วก็อยู่เนี่ยมันต่างกันมากเลยนะคะ คือเบลเล่าไปตั้งแต่ตั้งแต่ว่าไปหาหมอแล้วก็คลอดลูกแบบไหนนะคะ วันนี้นะคะเบลก็จะมาเล่าถึงพอกลับมาถึงบ้านนะคะ เบลต้องทำยังไงบ้างกับลูกนะคะ เพราะว่าที่โรงพยาบาลอ่ะเขาไม่สอนเลยนะคะว่าอาบน้ำให้ลูกแบบไหนนะคะ คือลูกคนแรกอ่ะเบลไปโรงพยาบาลเอกชนใช่ไหมคะ เบลไปโรงพยาบาลเอกชนอ่ะเขาให้นอนพอคลอดลูกออกมาปุ๊บเขาให้นอน ให้นอนที่โรงพยาบาลหนึ่งคืน พอเขาเอาลูกมาให้กินนมนะคะ คือลูกเราก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเบลก็นึกว่าเขาจะอาบน้ำให้ลูกเลย คือไม่ใช่นะคะ หัวลูกอ่ะยังมีไขสีขาวๆยังมีเลือดติดอยู่ เขาก็แค่เช็ดๆออกนะคะ ก็ไม่ได้อาบน้ำให้ลูกเลยนะคะเบลก็งงๆนะคะ ก็เลยถามแม่ย่าว่าทำไมอ่ะเขาถึงไม่อาบน้ำให้ลูกเราเลยนะคะแม่ย่าบอกว่าไม่ได้นะคะ ไม่ได้ เพราะว่าคนที่นี่อ่ะคนที่นี่เขาถ้าจะอาบน้ำให้ลูกคือสะดือลูกต้องหลุดนะคะ ประมาณสิบวัน สิบวัน หรือสิบสอง สิบสามวัน แล้วแต่คนนะคะ สะดือหลุดแล้วถึงถึงจะอาบน้ำให้ลูกได้นะคะ อ๋อเบลก็เลยฟังดูเขาถ้าถ้าเราอาบให้เลย เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะคะ ว่ามันต้องทำยังไงเผื่อเบลก็คิดอีกอย่างหนึ่งถ้าเราทำเหมือนที่เราดูมาในอินเทอร์เน็ต หรือว่าที่เขาสอนใน YouTube ที่เราดูคุณหมอเขาสอนใน YouTube ถ้าจะจะทำเลยก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าสามีบอกว่าอากาศที่นี่ไม่ไม่เหมือนกับที่เมืองไทยนะคะ แล้วน้ำก็ไม่เหมือนกันนะคะ น้ำที่นี่จะเย็นเย็นมากๆนะคะ ต้องใช้เครื่องทำน้ำอุ่น ถ้าอาบน้ำให้ลูกบ่อยๆ ก็ลูกก็ป่วยนะคะ คือมันก็จริงนะคะ เพราะว่าลูกคนแรกนะคะดูเขาโตแล้วแหละประมาณขวบขวบกว่าๆนะคะ มันก็หน้าร้อนเนาะ เบลก็อาบน้ำให้ลูกทุกวันเลยนะคะ อาบน้ำให้ลูกทุกวันประมาณสี่ห้าวันได้ห้าวันนะคะ
สี่นะคะ
ลูกก็ไม่สบายเลยนะคะ เพราะว่าน้ำที่นี่เย็นมาก ถึงจะเป็นหน้าร้อนก็ตามนะคะ แต่ว่าเบลก็พยายามอาบให้ลูกประมาณวันเว้นวันนะคะ แบบนี้ก็เลย คนละครึ่งทาง เพราะว่าอากาศหรือว่าน้ำไม่เหมือนกับที่เมืองไทยนะคะ ที่เมืองไทยก็อากาศร้อนแล้วก็ต้องอาบน้ำทุกวัน แต่เด็กก็ก็เด็กนะคะ มันก็ไม่สบายบ่อยก็จริง แต่ว่าคนที่เนี่ยเขาไม่ค่อยอาบน้ำให้ลูกบ่อยๆนะคะ สักสี่ห้าวันถึงจะอาบที ยิ่งเด็กเล็กๆนะคะ ประมาณสิบวันถึงจะอาบให้ที เบลก็ มันมันก็ไม่ไหวนะคะ ตอนที่แม่ย่า เบลอ่ะ คนที่นี่นะคะ จะบอกก่อนคนที่เนี่ยคลอดลูกมาแล้วนะคะคลอดลูกออกมาแล้วเราอ่ะ ตัวเราก็ต้องกลับไปหาแม่ตัวเองนะคะ ถ้าเราไม่มีแม่ตัวเองก็หาแม่ย่าหรือว่าพี่สาวอะไรก็แล้วแต่ที่ที่ช่วยเราได้นะคะ คือต้องมีคนช่วยช่วยเรานะคะ เวลาคลอดลูกออกมาใหม่ๆ คือเรายังไม่มีแรงต้องทำกับข้าวดูแลสามีอะไรอย่างนี้นะคะ เราต้องกลางคืนก็ต้องดูลูกให้นมยืดเราเราไม่มีเวลานะคะ เราเราจะเหนื่อยนะคะแม่ย่าเบลนะคะ ก็ใจดีนะคะ
ใจดีนะคะ
มาช่วยเบลนะคะ มาช่วยมาทำกับข้าวให้มาดูมาดูมาบอกนะคะ ว่าเลี้ยงลูกแบบนี้ทำแบบนี้แบบนี้นะคะ เพราะว่าเบลไม่เคยไม่เคยมีลูกเลย ไม่เคยมีลูกเลยก็เลยไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงนะคะแม่ย่าก็มาทำกับข้าวให้เมนูที่เรียกน้ำนมที่นี่นะคะ คือเป็นซุปนะคะ ซุปมะเขือเทศใส่เนื้อแล้วก็ใส่ถั่วนะคะ คือกินไปประมาณวัน หนึ่งวันนะคะ กินกินตอนเช้านะคะ กลางคืนนี้นมไหลทะลักเลยนะคะ เมนูนี้เป็นสุดยอดเลยนะคะ น้ำน้ำนมไหลนะคะ เป็นเมนูที่เขาทำกันนะคะ เพราะว่าที่โรงพยาบาลเขาก็บอกบอกนะคะว่าให้ โรงพยาบาลเขาก็บอกนะคะ ว่าให้กินเมนูนี้แล้วน้ำนมจะเยอะนะคะ มาถึงบ้านนะคะแม่ย่าก็มาทำกับข้าวให้ แล้วก็มาบอก แล้วก็มาช่วยดูดูลูกนะคะ ให้เรานอนกลางวันนะคะ ลูกก็ไม่นอนกลางคืนนะ มาช่วยนะคะ ถึงคราวตอนอาบน้ำทีนี้ แม่ย่าก็สะดือลูกหลุดแล้วนะคะแม่ย่าแม่ย่าก็จะพาไปอาบน้ำก็ให้เตรียมน้ำใส่กะละมังใส่น้ำอุ่นนะคะจะใส่กะละมัง มีขันตักน้ำอันนึง แล้วก็แชมพูแล้วก็ที่ถูตัวเป็นเหมือนผ้านะคะ แล้วผ้าเช็ดตัวเสื้อผ้าลูกใส่หมวกใส่ถุงมือใส่ถุงเท้าให้ความอบอุ่นนะ เราก็ต้องเข้าไปอาบน้ำให้ลูกนะคะ คือถ้าอาบน้ำก็จะเป็นท่านอนนอนอาบน้ำนะคะ คือเราก็ยื่นขาออกไปให้ลูกวางบนขาแล้วให้ลูกนอนคว่ำอาบที่หลังก่อน อาบที่หลังแล้วก็ล้างตัวแล้วก็หงายมาข้างหน้า แล้วก็ล้างข้างหน้า อาบข้างหน้า ล้างตัวออกทีนี้แล้วก็มาสระผม สระผมแล้วก็ล้างอีไอตอนสระผมเนี่ยแหละ ลูกคนแรกนะคะเบลแม่ย่าเป็นคนอาบให้ อาบให้ดูก่อนว่าต้องทำแบบนี้นะคะ ไอตอนล้างตัวไม่เท่าไหร่ อีตอนสระผมอะตอนสระผมแล้วสระผมนะคะ แล้วก็เทน้ำราดหัวเด็กเนี่ยเบลก็ตกใจ ตกใจคือคือร้องกรี๊ดเลยนะอุ้ยทำไมทำแบบเนี้ยมัน มันคือที่เราเห็นในอินเทอร์เน็ตอะในใน YouTube อะเขาจะเอามือปิดหูอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เอาค่อยๆเอาน้ำลูบลูบอย่างนี้นะ ค่อยๆทำแต่ว่าที่นี่ไม่ไม่นะคะ ตักน้ำใส่ขันเล็กๆอะแล้วก็เทราดลงไปแล้วเด็กมันก็อยู่อย่างเงี้ยเหมือน แต่ว่าน้ำมันไม่เข้าตาเข้าหูนะไม่ไม่เป็นอะไรเลยแล้วลูกก็ไม่ร้องไห้ด้วย แล้วเด็กก็เฉยไม่ร้องไห้สักแอะเลย เบลก็เคยลองนะคะ ลองอาบน้ำแบบที่ใน YouTube เขาสอนแบบเอามือปิดหูเอ้ยลูกร้องไห้ใหญ่เลย หรือว่าเราทำไม่เป็นก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าพอมาอาบเหมือนที่แม่ย่าเบลสอนนะคะ ก็ ลูกก็ไม่ร้องไห้เลย ก็ก็เลยเบลก็เลยอาบแบบนั้นมาตั้งแต่ต้น ก็เลยถนัดแบบที่เขาที่แม่ย่าเขาสอนนะคะ แบบนี้มาตั้งแต่ต้น พออาบน้ำให้ลูกเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเป็นคนแม่ย่าเป็นคนอาบให้ใช่ไหมลูกคนแรกเบลก็ต้องนะเป็นคนใส่เสื้อผ้าให้ลูก คือเราไม่เปียกนะคอคนที่อาบให้ลูกก็จะตัวเปียก เหมือนหมายถึงว่ากางเกงเปียกเสื้อเปียกอะไรแบบนี้นะคะ คนที่นี่นะคะ อาบน้ำให้ลูกเสร็จแล้วนะอาบน้ำให้ลูกเสร็จแล้ว ก็ต้องอาบน้ำให้ตัวเองด้วย คือนี่แหละคือต้องมีคนช่วยนะคะ คือต้องเวลาอาบน้ำจะอาบน้ำให้ลูกเราก็ต้องไปบ้านไปบ้านแม่นะคะ ไปบ้านแม่ให้แม่ช่วยใส่เสื้อผ้าให้ลูกแล้วเราก็อาบน้ำให้ลูกแบบนี้นะคะ คนที่นี่จะไม่อาบน้ำให้ลูกบ่อย ประมาณสิบวันเจ็ดวันหรือห้าวันแล้วแต่คนนะคะสำหรับเบลนะคะเบลอาบประมาณสามวันอาบที แต่ว่าเบลอาบเอง อาบให้ลูกเอง พอลูกคนแรกนะคะแม่ย่ามาอยู่ด้วยประมาณสิบห้าวันแกก็กลับไป เบลก็เลยลองอาบเอง อาบเองแล้วก็ พอเบลไม่อาบน้ำเลยนะคะ ไม่อาบน้ำแค่แค่เปลี่ยนเสื้อผ้าเฉยๆไม่ไม่ทำเหมือนคนที่นี่นะคะ เพราะว่ามันเสียเวลาก็ต้องไปหาแม่ย่านะอีกนานกว่าจะได้อาบน้ำให้ลูกเราเราไม่ไหวอ่ะ เราคิดว่าลูกต้องอาบประมาณสี่ห้าวันแล้ว สี่ห้าวันแล้วมันไม่ได้อ่ะสามสองสามวันนี่โอเคนะคะ เพราะว่ามันก็อากาศหนาวเนาะหิมะตกมันก็มันก็ใช่อยู่ว่ามันหนาว แต่ว่าเบลประมาณสองสามวันอาบให้ลูกทีนะคะสองสามวันอาบให้ลูกที แล้วก็ใส่เสื้อผ้าให้ลูกเอง ตัวเปียกก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มาใส่เสื้อผ้าให้ลูกนะคะ มันก็ง่ายนะคะ เราก็ไปประยุกต์เอา เพราะว่า จะเป็นเหมือนคนที่นี่เลยก็ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเบลรู้สึกว่าเด็กอ่ะ มันร้องไห้มากๆเวลากลางคืนอ่ะมันมันเหมือนมันรู้สึกไม่สบายตัว ถ้าได้อาบน้ำแล้วมันก็จะนอนหลับดีนะอย่างนี้นะเบลสังเกตลูกตัวเองนะ อาบน้ำสามสี่วันก็อาบให้ลูกนะคะ เพราะว่า ไม่ได้จะอาบเหมือนเขาสิบวันแล้วก็สิบวันก็นั่งขับรถพาลูกไปหาแม่ย่า มันเสียเวลา ก็จริงอยู่เขาช่วยเขาช่วยมันก็จริงเป็นธรรมเนียมของเขาวัฒนธรรมของเขาคนที่นี่เขาก็ทำกันแบบนี้แต่ว่าเราก็คนต่างชาติแล้วเราก็ไม่เราก็ไม่ชินแบบนั้นอ่ะเหมือนสิบวันอาบน้ำให้ลูกทีเด็กกลางคืนลูกก็ไม่ค่อยนอนเหมือนมันเราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ลูกบ่อยบ่อยๆเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ลูกบ่อยๆล้างก้นล้างอะไรมันก็ไม่เหมือนล้างหัวล้างอะไรอาบน้ำลูกเบลนะ อาบน้ำเสร็จแล้วอ่ะนอนหลับเลยกินนมแป๊บเดียวหลับเลยคือมันรู้สึกสบายตัวแล้วมันก็จะนอนหลับเลยทั้งคนแรกคนที่สองก็เป็นแบบนี้ คือเขาเลี้ยงลูกกันแบบนี้นะคะเวลาอาบน้ำก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มันมันก็แปลกนะ <laughs> สำหรับเบลอะมันแปลกมากแล้วไม่เคยเจออะไรแบบนี้ความจริงอะที่โรงพยาบาลก็ต้องสอนหรือว่าเบลคิดว่านะเขาเขาก็จะมีสอนแต่ว่าเราต้องจ่ายเงินแต่ที่เมืองไทยอ่ะไม่ต้องจ่ายเงินคือเขาก็สอนเราเลยสอนเราคือให้พ่อให้แม่ไปทั้งพ่อทั้งแม่ก็ไป ที่โรงพยาบาลสอนกินนมแบบนี้อาบน้ำให้ลูกแบบนี้ใส่เสื้อผ้าเปลี่ยนแพมเพิร์สเขาสอนให้หมดแต่ที่นี่คือเราต้องมาเรียนรู้จักแม่ เบลคิดว่าเขาก็น่าจะมีสอนแต่ว่าเราก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะแต่ว่าสามีก็ไม่ได้บอกว่ามีหรือเปล่ายังไม่ได้ถามเขา แต่ว่าแม่ย่าก็สอนให้ทุกอย่าง คือคือเบลเองอ่ะก็เรียนจากเอ่อก็ดูจากอินเทอร์เน็ตด้วยตอนที่เราท้องนะก็ดูทุกอย่างดูใน YouTube ดูในอินเทอร์เน็ตด้วย เปลี่ยนแพมเพิร์สแบบนี้อาบน้ำแบบนี้เราก็คิดว่าที่นี่เขาจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าพอกลับมาบ้านมันมันคนละอย่างเลยมันคนละอย่างกับที่ที่เราดูใน YouTube ที่เราเราถามแม่เรานะโทรไปถามแม่ถามพี่ ก็เขาก็บอกให้ทำแบบนี้แบบนี้แต่ว่าพอมาอยู่แบบนี้มันคนละอย่างมันคนละอย่างจริงๆแล้วแม่ย่าแก แกก็เลี้ยงตามที่ แต่แกก็เลี้ยงตามที่แกเคยเลี้ยงลูกนะแกก็บอกว่า แกตอนแกมีลูกอ่ะพอคลอดลูกออกมาแล้วแม่แกก็ทำเองให้ทำให้หมดอาบน้ำเอ่ออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าดูดูแลเล่นอะไรแบบนี้นะคะหน้าที่แกก็คือมีหน้าที่ให้นมอย่างเดียวอืม เขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็จะเหมือนบ้านเรานะคือ แม่ก็มาช่วยอันนี้แต่ว่าอาบน้ำอาบอะไรเราก็ต้องอาบเองเพราะว่าที่โรงพยาบาลเขาก็สอนให้ แต่ว่าที่นี่ไม่สอนคือออกมาจากโรงพยาบาลปุ๊บเราก็ต้องมาเรียนรู้ข้างนอกอีกทีหนึ่ง อืมอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะก็เป็นวิธีการเลี้ยงลูกของคนอิหร่านที่นี่นะคะเบลก็อยากมาแชร์ประสบการณ์เล่าให้ทุกคนได้ฟังนะคะว่าคนที่นี่เลี้ยงลูกอาบน้ำให้ลูกแตกต่างกับบ้านเรามากๆเลยนะคะมีแล้วก็ มีอาหารหลายอย่างที่กินเรียกน้ำนมก็แตกต่างกับบ้านเรานะคะ สำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องแม่บ้านอิหร่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้เบลก็สวัสดีค่ะ